เบิ้งเบิ้งพี่น้อง ช่องยายสีช่องพี่ตาปูช่องพ่อเอ็มมาริน channel ข่อยก็เบิ้งหลายหลายช่องอยู่ดอก ข่อยพิมพ์บ่ได้ พิมพ์บ่ได้แนวอยู่แนวกินข่อยก็อยากเฮ็ด <laughs> อย่าว่ากันเด้อช่วงยามแลงช่วงข่อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำห่อหมกหน่อไม้พี่ว่าเบิ้ง ห่อหมกหน่อไม้ใส่ไก่ใส่หมูสามชั้น เขากินแรงข่อยฟังบ่ทันผู้ใดดอก <laughs> เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังกับการทำงานแล้วเบื้องเหียงหมกหน่อไม้เหียไม่ตาเสียบบ่ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ข่อยสิเฮ็ด หลายๆหมกเลย ช่วงเด็กน้อยเปิดเทอมนี่ล่ะข่อยต้องเฮ็ดกับข้าวทิ้งไว้หลายๆ เสียงผู้ใดหัวเราะโอ้ถึงเสียงพี่ตาปูหัวเราะ พ่อเอมริน channel ก็ จังไดล่ะ สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ ยายสีก็อ่านอยู่พุ่นล่ะ <laughs> ข่อยเขาไปพิมพ์บ่ได้ดอกเด้อยายสีเอ้ย ข่อยบ่มีมือวาง ฝากติดตามห่อหมกหน่อไม้ข่อยในเด้อไว้ไปถึงใด สิเลี้ยวง่ายบ่ห่อหมกหน่อไม้ข่อยนี่ ติดพี่อยู่นี่โอ้ยพากันเฮ็ดงานหนักอีหลีว่ะข่อยว่า ผู้ใดติดพี่อยู่นี่ออกยากคัก พูด เอาโลดเด้อผู้ใด <laughs> โอ้ยข่อยได้แต่หัวรอดอกเด้อ ฟังก่อนเสียงพี่ตาปูไว้อหยังวะ โอ้ยยายพิมพ์ข่อยพิมพ์กับเจ้าว่าได้ดอกข่อยข้าวห่อหมกเด้อไว้กินข้าวแรงอยู่ <laughs> ยายพิมพ์เขาไปห้องพี่ตาปู ยายสีเพิ่นบอกกับผู้ใดเนาะ ยายสี เพิ่นอ่านบ่ทันดอก <laughs> เพิ่นอ่านไปเรื่อยๆ พ่อเอ็มมารินก็อ่านไปเรื่อยๆว่าข่อยไปใส่เนาะข่อยก็ไปใส่ดอกข่อยก็เฝ้าที่นั่นล่ะข่อยเอาตัวแทนข่อยไปเฝ้าแทนแล้ว ติดตามห่อหมกหน่อไม้ข่อยในเด้อว่าจะได้กินจักถุ่มจักยาม โอเควะโอเควะ อันจะเฮ็ดห่อหมกกันหน่อไม้ เอาเบิ่ง ห่อหมกหน่อไม้ข่อยทั้งฟังพี่ตาปูทั้งฟังพ่อเอ็มมารินทั้งโอ้ยจะผู้ใดเนี่ยเด้อข่อยฟังตาหลายช่องหมด เจียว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 มาเด้อมาเด้อ ปรุงเครื่องแล้วห่อหมกหน่อไม้ของข่อย เอาซ้ำนี่ก่อน อ่อนสดกัน ม่วนเกลือมเกลือมมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งผู้ใดอ่อนแน่นี่ พี่ตาปู ยายสี พ่อเอมริน channel อะไรอ่ะ หลายช่องอยู่ดอก แต่ว่าข่อยเบิ่งพิมพ์บ่ทันดอก <laughs> ข่อยพิมพ์บ่ทัน ข่อยคาแต่ห่อหมกหน่อไม้ ผู้ใดเข้าใจข่อยแน่เด้อ พิมพ์แน่บ่พิมพ์แน่ ก็คือว่านั่งเฝ้าอยู่นี่แหล้ว นั่งเฝ้าห่อหมกหน่อไม้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาใกล้ๆ พี่ เบิ่ง พี่ตาปูเพิ่นก็ว้าว ว้าว เอา ว้าว เอา ข่อยก็พิมพ์บ่ทัน อันยายสีเพิ่นก็นั่งหัวขวน คนพิมพ์ก็หลายดอก เพิ่นอ่านไปเรื่อยๆ ล่ะ พ่อเอ็ม แอนน้องเอ็ม อันใด น้องเอ็มก็พู้นแหละ เพิ่นก็เว้าอยู่นั่นแหละ ก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ ข่อยก็ห่อหมกแข่งกันกับเพิ่นอ่อนสด ช่วมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข่อยใส่ปลาแดกก่อน หมกหน่อไม้ใส่ปลาแดก นัวๆ เด้อ ยั่วๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อพ่อพี่น้อง ปลาร้านี่ข่อยเฮ็ดเองเด้นี่ ข่อยเฮ็ดเองทำเอง รอติดตามชมเด้อว่าหมกหน่อไม้ข่อยจะสุกคือจะได้กินตอนใดเนาะ <laughs> เฮ้ย เบิ่ง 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 หมกหน่อไม้ใส่หมูสับ ยั่วๆ จ้า พู้นแล้วกินข้าว 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพู้นแล้วข่อยว่า บ่แล้วง่ายดอก แนวกินคืนนี่ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ใบตองข่อยก็ไปขนมาจากร้านเอเชีย ข่อยจะฟังอันไหน เพิ่นเว้าข่อยก็พิมพ์ได้แน่ บ่ได้พิมพ์ได้แน่ ข่อยก็นั่งหัวขวนอยู่นอกจอนี่แหล้ว เบิ่งเบิ่งพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ผู้ใดอยากก็มาเด้อ พี่น้อง ข่อยแยกหูได้ฟัง <laughs> แยกหูฟังของพี่ตาปู แยกหูฟังของยายสี แยกหูฟังของพ่อเอ็ม ลูกข่อยเอิ้นไปหยังเนาะ ไปหยังเนาะลูกขุนเอ้ย ซอยหยัง ซอยหยังกับข้าวแลงข่อยนี่ ครับผม เดี๋ยวตามไป ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ติดตามต่อพี่น้อง ห่อหมก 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 บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ข่อยก็เฝ้าแต่หมู่อยู่นี่แหละ อาจจะบ่ได้พิมพ์ไขเด้อ เพราะว่าข่อยก็ทำคลิปห่อหมกข่อยพร้อม ข่อยบ่ได้พิมพ์ดอก เพราะว่าย้อนหยังข่อยมาเฝ้าซื่อ <laughs> ข่อยก็เฮ็ดห่อหมกกินข้าวแลงข่อยนำนี่แหละ เพื่อนๆ เพิ่นก็ถามหาข่อยอยู่ว่าเบิ่งเนี่ย เพื่อนๆ เพิ่นก็ถามหาข่อยอยู่ บ้านข่อยไปไส ข่อยบ่ไปไสดอก ข่อยก็เฝ้ามาเบิ่ง ตากล้อง ตากล้องจะได้ยินบ่ดูเข้าใจภาษาไทยบ่ ไก่ข่อยก็ใกล้สุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พะแนงไก่ข่อยก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เบิ่งเบิ่งพี่น้องห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของข่อยสามชั้นสามชั้นเป็นตาแซ่บตานัวบ่พี่น้อง ขอบคุณที่คนเขามารับชมเขามาติดตามเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อฝากดูแลติดตามกันไปนานๆเด้อค่ะเด้อเสียงดังๆสักหน่อยหนึงก็เฮ็ดกับเขาวพุ่นน่ะห่อหมก อีกจักนิดอีกจักนิดเฮ็ดหลายหมกเด้อค่ะเด้อ เบิ่นไปตาแซ่บบ่ไปตาแซ่บบ่ห่อหมกหน่อไม้ข่อย บายบายเด้อค่ะเด้อผัวข่อยก็บ่เต็มบาทดอกได้ยินเสียงบ่สะท้อนเข้ามาในกล่อง YouTube ข่อยบ่ <laughs> บายบายเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยได้เด้อค่ะเด้อ